สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ สุก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บผลไม้ป่าของประเทศสวีเดนนะคะ ผลไม้ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือบลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่นะคะ ที่มันเป็นลูกกลมๆ ออกจะสี สีม่วงๆ เข้มๆนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ เจอแล้วนะคะ อันนี้ ปีนี้นะคะ แถบสุนะคะ ที่อยู่ทางเหนือ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า แถบ เอ่อ เพื่อนสุนะคะ ที่เขาอยู่กัน เขาก็เจอเยอะกันเลยค่ะ แล้วเขาก็เก็บไปขายนะคะ แต่ว่าปีนี้นะ สุก็ไม่มีเวลาไปเดินเก็บนะคะ เพราะว่า ติดลูกนะคะ แล้วก็สามีก็ไม่ว่างพาไปด้วยค่ะ ขับรถก็ไม่เป็น ดูสิคะ เขาก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ มีแบบประปรายนะคะ ตอนที่ไปเก็บนะคะ มีนิดเดียวเอง ก็พอ เก็บออกมาได้กินกันนะคะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ ใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้เห็นไหม ลูกนิดนึง แต่ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่น่าจะมาจาก อเมริกาหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ที่ซื้อในห้าง ลูกเขาจะใหญ่ๆมากเลยนะ แต่อันนี้คือบลูเบอร์รี่ป่านะคะ เขาเกิดขึ้นในป่านะคะ เขาก็จะมีลูกเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ โอ้ยลูกเล็กสองลูก อันน้อยแล้วกว่าจะหาเจออีก เนี่ยค่ะ เจออีกแล้ว อีกหนึ่งอัน ไม่เยอะเลยนะคะ ตอนที่สุไปเก็บเนี่ย มันน้อยมากมากนะคะ ค้นหาแบบจะต้องเอามือคว้านหาเลยนะคะ มันมีหลอมแหลมมาก สงสารตัวเองนะคะ จะเก็บได้เก็บพอให้ เอ่อ ลูกเอามากินเล่นนะคะ ไม่พอเอามาทำขนมหรอกค่ะ แต่ว่า เอ่อ เพื่อนบ้านสุนะคะ เขาก็ไปเก็บมาค่ะ เพื่อนบ้านคนสวีเดนนะคะ เขาไปเก็บมาแล้วก็มาแบ่งให้สุนะคะ ได้หนึ่งกระป๋องนะคะ นี่ นี่ บลูเบอร์รี่ สีสวยนะคะ มืด สีออก มืดมืด <laughs> มันก็ไม่ดูออกเป็นสีแบบ สีสีน้ำเงินนะ
Bro, kan man äta?
เนี่ย อาจจะเป็นสีเข้มๆ ออกจะเป็นสีดำๆมากกว่า แต่พอเวลาแบบเราขยี้ออกมานะคะ ก็จะเป็นสีออกน้ำเงินนะคะ แต่พอดูแบบภายนอกแบบนี้เขาก็จะเป็นสี สีออกเหมือนดำๆนะ เนี่ยค่ะ เก็บต่อไปนะคะ <laughs> เล็ก เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวรวมกันก็ได้เยอะนะ โอเดี๋ยว เดี๋ยวโอลิเวียกินก็คงหมดแล้วมั้ง อุตส่าห์เอาถุงอันใหญ่มานะคะ ไปแบบผิดหวัง นี่โชว์เพื่อนๆนะคะ ลูกลิงงอนนะคะ อันนี้จะไม่ค่อยอร่อยเหมือนบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะเอามาทำแยมนะ เพื่อเอามากินกับเนื้อสัตว์นะคะ แยมลิงงอนนะคะ สีแดงๆ อย่างนี้นะคะ สวยๆนะคะ
Hej Freja.
ส่วนตรงนี้นะคะ สุก็ให้ดูนะคะ เป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นก็เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะป่าที่ไปนะคะ